สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาคอมเมนต์พูดคุยขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้แล้วก็กดติดตามแล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาด้วย ก็เริ่มไปดูความรักของชาวราศีเมษที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Knight of Cup เข้ามาหรือว่าอัศวินถือถ้วยเข้ามาครับ เหมือนมีใครสักคนหนึ่งนะครับที่เหมือนกับเลือกที่จะรักษาความรู้สึกของคุณหลังจากที่คุณเนี่ยเป็นเหมือนกับแม่น้ำลำธารเห็นไหมครับ คนคนหนึ่งถือถ้วยในมือถือพระเป็นเหมือนกับอัศวินถือถ้วยเห็นไหมครับ รู้สึกถึงแสงสว่างรู้สึกถึงความดีงามของคุณเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยเสียใจหรือต่อเมื่อเสียคุณไปนั่นเอง ฉันไพ่ Knight of Cup เป็นที่ทำนายได้ว่าชาวราศีเมษในช่วงเดือนมกราคม ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมคนรักที่เลิกราหรือทำให้คุณเจ็บหรือเสียใจเนี่ยเหมือนเขาเองก็ยังกลับมารักษาความสัมพันธ์นะครับ ยังกลับมาห่วงแหน ยังกลับมารักษาความรู้สึกของคุณอยู่ ผมทำนายแบบนี้ว่าอาจจะเป็นการกลับมารักษาแต่ยังว่างเปล่าก็มี ยังกลับมาด้วยความรู้สึกที่ยังหลงเหลือความรู้สึกดีอยู่แต่ยังไม่ชัดเจนยังไม่แก้ไข ยังทำให้เราเจ็บปวดเสียใจอยู่ก็มี ชั้นไพ่ของการที่เขากลับมาเนี่ยกลับมาเพราะเขินกับขี่ม้าสีขาวมาเห็นไหมครับเขากลับมาเพราะความรู้สึกดีๆ กลับมาเพราะสิ่งเดียวขาวสะอาด กลับมาเพราะความจริงใจ มันมากกว่าความรักเนี่ย มันก็คือสิ่งดีงามที่มาจากหัวใจของคุณนั่นเองที่เขาสัมผัสได้ครับ ก็เลยตอบว่าความรักของชาวราศีเมษช่วงนี้นะครับในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย มีใครสักคนหนึ่งกลับมารักษาความสัมพันธ์ กลับมากักเอาไว้ กลับมาดึงเราเอาไว้ กลับมาต้องการคุณ แต่เห็นไหมครับว่ากลับมาด้วยความรู้สึกที่ว่ารักษาแต่ก็ยังทำเราเจ็บอยู่ก็มี กลับมารักษากลับมาเหมือนกับ อยากมีเราในชีวิต แต่ก็ไม่ชัดเจน แต่ก็ไม่แก้ไขในเรื่องของการที่เป็นไพ่เจ็ดดาบ ฉัน Seven of Swords หมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยจะไม่ซื่อสัตย์อาจจะมีการทำอะไรลับหลังคุณปิดบังคุณหรือโกหกหลอกลวงนะครับ ซึ่งเจ็ดดาบใบนี้เป็นเสมือนกับคนคนนี้เขารู้นะครับว่าเขาทำร้ายคุณนะเพราะเหมือนกับมือของผู้ชายคนหนึ่งถือดาบอยู่เห็นไหมครับเขาเหมือนกับทำร้ายคุณด้วยความสุขทำร้ายคุณด้วยความต้องการสิ่งอื่นมากกว่าด้วยความพอใจ โดยที่ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนกับเสียคุณไปจริงๆหรือเปล่า จะกลับมาทำร้ายคุณอีกไม่ได้แล้ว จะกลับมาเสียคุณไปกลับมารักษาคุณไม่ได้แล้วหรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้หมายความว่าการกลับมารักษา แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะกลับมารักษาคุณไม่ได้ เพราะสิ่งที่ทำไว้กับคุณเนี่ยมันอาจจะมีการเจ็บมากเกินไป การทำหลายครั้งมากเกินไปเพราะดาบเนี่ยมันเจ็ดเล่มเลยนะ อาจจะทำร้ายคุณกี่ครั้ง และจะมีการโกหกหลอกลวงกี่ครั้ง นอกใจนะครับ หรือทำร้ายเรากี่ครั้งที่ไปเลือกความสุข ไปเลือกสิ่งอื่นที่มากมายกว่าคุณครับ ฉันไพ่เจ็ดดาบหมายความว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะไปเลือกเปลี่ยนแปลงตัวเอง เลือกปรับเปลี่ยนไปนะครับ เลือกที่จะทำอะไรที่มันเหมือนกับแปลกๆอะไรเงี้ย การที่เลือกเป็นเหรียญเหรียญที่อยู่ที่คอเขาเห็นไหมครับ ไปเลือกสิ่งดีสิ่งอื่นมากกว่า เช่น ไปเลือกคนที่อื่น ที่มองว่าดีกว่าคุณ ไปเลือกคนอื่นที่มีเงินมากกว่า ไปเลือกคนอื่นที่หน้าตาดีเด็กกว่านะครับ หรือมองว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรหรอกนะ แต่เขาเอาหัวใจตัวเอง เอาตัวเองเนี่ยไปเลือกคนอื่นมากกว่าคุณ ทั้งที่คุณเนี่ยรักและก็เชื่อมั่นกับเขามาตลอดว่าเก้าดาบ เชื่อมั่นไว้ใจเขามาตลอดนะครับรักเขารอนรอเขาทุกคืนนอนคิดถึงเขาทุกคืนก็มีเพราะคุณอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่ฝันถึงความที่เหมือนกับจะมีความสุขด้วยกันจะมีครอบครัวด้วยกันจะไม่ทำให้เราเจ็บช้ำหรือเจ็บปวดเสียใจอ่ะแต่ไพ่เก้าดาบอันนี้หมายความว่าคุณมานอนอยู่ตรงนี้ด้วยความรู้สึกที่หมดแรงนะครับรู้สึกเหมือนกับเจ็บคิดไปก็เจ็บไปเพราะเสียใจเพราะความไว้ใจอ่ะหลายๆคนคงเหมือนกับคิดถึงเขาทั้งน้ำตาหรือว่านอนฝันถึงเขานะครับฝันถึงความรักฝันถึงงานแต่งงานฝันถึงการกลับเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมแต่เก้าดาบหมายความว่าความรู้สึกที่เขาทำร้ายกับคุณไปเนี่ยอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดตรงที่ไว้ใจเนี่ยแหละเจ็บปวดเพราะความเสียใจที่ว่าคุณรักเขาขนาดนี้ดูแลเขาขนาดนี้ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ไม่คิดว่าคนรักกันน่ะจะทำกันได้ลงนั่นเองครับ ฉันไพ่เจ็ดดาบกับไพ่เก้าดาบหมายความว่าคุณคงรู้สึกเจ็บที่คนรักกันไม่น่าทำกันแบบนี้เสียแรงที่รักเสียแรงที่ไว้ใจไม่คิดว่าจะทำกันได้ลงคอนั่นเองครับฉันเก้าดาบเลยทำนายว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ย อาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ไว้ใจแต่มารู้ที่หลังก็ทำให้คุณรู้สึกเนี่ยเหมือนกับยังรักและคิดถึงเขาอยู่นะแต่มันหมดแรงแต่มันเสียใจจนเหมือนกับดาบหลายๆเล่มเนี่ยมันกั้นคุณไม่ให้คุณคิดถึงเขาแล้วอาจจะเป็นการที่รู้แล้วว่าเขาไปรักคนอื่นอาจจะรู้แล้วว่าเขาทำอะไรผิดกับคุณจนคุณเหมือนกับไม่อยากจะกลับไปอยู่จุดๆเดิมแล้วเพราะฝันร้ายมาหลายวันรอคอยเขามาหลายวันเสียใจร้องไห้มาหลายคืนแล้วนอนรอเขาก็มีนะครับรอคอยเขามาตั้งนานแล้วแต่สุดท้ายรู้แล้วว่าถ้าเกิดเขาไม่เจ็บไม่เสียใจนะครับไม่มีปัญหาเนี่ยไม่กลับมาใช่ไหม ฉันไพ่หนึ่งดาบหรือ Eight of Swords ไปที่สามใบเนี่ยทำนายแล้วว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยคุณเองเหมือนคนคนหนึ่งที่รู้สึกตัวว่าถ้าเกิดเราตัดปัญหานี้ได้เมื่อไหร่เราออกมาจากความผิดหวังเสียใจหรือคนที่เขาไม่รักเราจริงเนี่ยนะครับได้เมื่อไหร่เนี่ยมันเหมือนกับการปล่อยตัวเองจากการที่เหมือนกับไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเสียใจกับการที่เป็นอิสระแล้ว ก็เลยตอบว่าในปีนี้ชาวราศีเมษหลายท่านตั้งแต่มกราเป็นต้นไปนะครับจนถึงเมษายนเนี่ยคุณอาจจะมีไพ่หนึ่งดาบหมายความว่าการตัดตัวเองปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดปลดปล่อยตัวเองจากเวรกรรมปลดปล่อยตัวเองจากความเสียใจกับคนรักที่ไม่จริงใจหรือการให้โอกาสเขาเป็นครั้งสุดท้าย นะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นไพ่หนึ่งดาบเข้ามาครับใจนึงก็รักนะแต่อีกใจนึงก็ต้องตัดเพราะว่าต้องปล่อยตัวเองอิสระได้แล้วต้องปล่อยตัวเองให้โบยบินจากความรู้สึกที่เป็นหน้าผาเจ็บช้ำอยู่โดดเดี่ยวนะครับเย็นชาถูกทำร้ายมานานแล้วนะครับกับการที่เหมือนกับอยู่รอคอยเขาอยู่อดทนกับเขาแบบนี้กับการทนแบบนี้นั่นเองชา ฉันไพ่หนึ่งดาบเพื่อทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีเมษเนี่ย เป็นการที่เหมือนกับคุณหลุดพ้นจากเวรกรรมการตัดเวรตัดกรรมนะครับเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการผมเลยทำนายว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนคนที่หลุดออกจากบ่วงกรรมและไร้พันธนาการและและเหมือนกับโบยบินมีอิสระนะครับไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้แล้วเพราะที่ผ่านมาร้องไห้มาเยอะเจ็บมาเยอะเสียใจมาเยอะถูกทำร้ายมาเยอะกับความไว้ใจกับความรักที่หยิบยื่นสิ่งดีให้กับเขาไปแต่เขากลับมอบความเป็นไพ่เดทเข้ามาครับแต่เขากลับมองความเปลี่ยนแปลงเช่นภาพของคนหนึ่งที่หยิบดอกไม้ให้กับคนที่เรารักดูแลเขาคอยทำนู่นทำนี่กับเขาไปนะครับแล้วก็เชื่อใจเขาด้วยซ้ำมอบแต่สิ่งดีๆเชื่อมั่นในความรักมอบความรักให้กับเขาไปเพราะคิดว่าเขาเนี่ยมันเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เราคิดว่าเขาจะต้องให้ดอกไม้กับเรากลับคืนมาแต่ไพ่เดทใบนี้บอกว่าไม่บอกก็รู้ว่าเขาน่ะเปลี่ยนไปครับเขาอาจจะคิดถึงคนอื่นเขาอาจจะทำร้ายคุณเขาอาจจะมีอะไรในใจที่ปิดบังคุณอยู่หรือเปล่า ฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าคนรักของคุณอาจจะมีการที่ไม่บอกก็รู้มองตาเขาก็รู้แล้วว่าเขาเปลี่ยนไปอะเขาคิดถึงใครบ้างวันนี้เหมือนกับเขาไม่เหมือนเดิมวันนี้เขาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เลือกที่จะจบเลือกที่จะเจ็บเลือกที่ทำนิสัยไม่ดีใส่เราเลือกที่ทำร้ายจิตใจเราเลือกที่จะมองหาสิ่งอื่นที่มากกว่าเราโดยที่มองถึงดอกไม้เลยดอกไม้ที่เราเคยให้กับเขาไปดอกไม้ที่เราเคยให้กับเขาดอกไม้ที่เราเป็นของเราความรักที่มันเคยเป็นของเราวันนี้กลับกลายเป็นว่า เจ็ดดาบกลับกลายเป็นของคนอื่นกลับกลายเป็นว่าเขาไปรักคนอื่นกลับกลายเป็นว่าเขาไปมองสิ่งอื่นมากกว่าความรัก ฉันไพ่เดทเข้ามากับไพ่เจ็ดดาบไปที่บอกว่าชาวราศีเมษท่านเนี่ยคงหยิบยื่นส่งดอกไม้ให้กับเขาไปแล้วบอกเขาว่าไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าจะไม่ทิ้งกันไหนว่าจะไม่ทำร้ายกันอีกไหนว่าจะไม่โกหกกันไหนว่าจะไม่เลิกรากันไปนั่นเองครับเพราะดอกไม้มันยังเป็นของเราอยู่หรือเปล่า เพราะดอกไม้มันเคยเป็นของเรามาก่อนเราเคยรักกันเคยมีสิ่งร่วมกันมา ฉันไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีเมษท่านในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนคนที่รักทำเต็มที่แต่สุดท้ายเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะอาจจะเป็นสิ่งอื่นมากกว่าความรักแต่ถ้าเกิดเทียบกับหัวใจของคุณเทียบกับความรักเนี่ยผมคิดว่าคุณเนี่ยรักเขาเหมือนกับไพ่เดทเลยนะมากกว่าความเป็นความตายมากกว่าความรักเนี่ยก็ชีวิตของชาวราศีเมษแล้วว่าเขาจะเอาไหมอ่ะทั้งดอกไม้ทั้งตัวตนของคุณอาจจะดูเล็กอาจจะดูน้อยค่าอาจจะดูไม่มีมากพอแต่หมดตัวหมดกายหมดใจเนี่ยมีให้เขาหมดแล้วอะ ฉันไพ่เจ็ดดาบนะครับกับการที่คุณเป็นความรักแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือความรักที่ชาวราศีเมษท่านเนี่ยมากกว่าความรักก็ชีวิตของฉันแล้วอะจะเอาไหมนะครับหมดแล้วที่ให้ไปแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นสิ่งดีแม้ว่าเขาจะไม่ต้องการแม้ว่าเขาจะรักษาสิ่งเหล่านั้นแม้ว่าเขาจะรู้สึกตัวก็ตามแม้เขาจะทำร้ายมันก็ตามแต่นี่คือไพ่ของการที่คุณพยายามทำหรือส่งสัญญาณไปให้กับเขาแล้ว ก็เลยทำนายชาวราศีเมษในช่วงนี้มีไพ่แปดไม้เท้าเข้ามาในใบที่สองครับคือการที่คุณอาจจะเริ่มที่จะหายเหนื่อย นะครับ เพราะที่ผ่านมาเหนื่อยมาเยอะที่ผ่านมาพยายามทำสิ่งดีมาตั้งเยอะหลายๆคนจะพยายามไปง้อคนที่รักหรือพยายามส่งข้อความไปหาคนที่รักพยายามส่งสิ่งดีไปหาคนที่รักเสมอเลยนะ แต่ไพ่แปดไม้เท้าหมายความว่าคุณทำจนตัวเองเนี่ยน้ำตานะครับทิวทัศน์ที่สวยงามภูเขาที่สวยงามเนี่ยมันนำพาให้คุณเนี่ยมันเหมือนกับออกมาจากน้ำตาแห่งความเจ็บปวดน้ำตาแห่งความเสียใจอะนะครับเพราะคุณทำดีที่สุดแล้วนั่นเองหรือทำเต็มที่แล้วเหนื่อยมามากแล้ว ก็เลยมาชาวราศีเมษจากนี้ไปนะครับใครก็ตามที่ตัดสินใจมีชีวิตในช่วงเดือนมกราคมหรือตัดสินใจที่ทำแบบนี้ ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาหรืออยู่ในปัญหาความรักก็ตามคุณจะออกมาได้คุณจะหลุดพ้นนะคุณจะตัดเวรตัดกรรมคุณจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาก็ตอบชาวราศีเมษอาจจะพบเจอความสัมพันธ์ที่แก้ไขการกลับมารักษาเห็นไหมครับคนคนหนึ่งที่กลับมารักษาคุณกลับมากักคุณเอาไว้แต่คุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เจ็บแล้วเสียใจแล้ว นะครับตายไปแล้วครั้งหนึ่งรักเขาเท่าชีวิตไปแล้วครั้งหนึ่งจนตัวเองเนี่ย ไม่กลับไปแล้วออกมาจากความเจ็บปวดออกมาจากความผิดหวังออกมาจากความเสียใจแล้ว ตัดเวรตัดกรรมปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการปลดปล่อยตัวเองจากความตายจากความมืดบอดจากความเสียใจไปเจอสิ่งดีๆนั่นเอง ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมษท่านจะพบเจอความรักจากการที่ move on การเดินทางนะครับการติดต่อสื่อสารทางไกลการงานก็ได้นะหรือมีการที่เหมือนกับคนคนนึงเนี่ยเข้ามาแนะนำเข้ามาช่วยเหลือเข้ามามอบสิ่งนี้กับคุณเช่นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคบกับใครแล้วเนี่ยมันต้องไม่ใช่ต้องมานั่งคิดมากต้องมานั่งเสียใจต้องมานั่งเจ็บต้องมานั่งเหนื่อยอ่ะแต่เป็นคนที่รักคุณในแบบที่คุณเนี่ย เจ็ดเหรียญ ในแบบที่คุณเป็นในแบบที่รักคุณในสิ่งที่คุณทำเห็นคุณค่าคุณเคยรักยังไงก็ต้องรักแบบนั้นน่ะ ชั้นเจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ทำนายเลยว่าคนที่เลิกรากับชาวราศีเมษไปหรือว่าคนที่มีปัญหากันไปเนี่ยเขาเองก็รู้ว่าคุณรักและก็ดีเขามากแค่ไหนครับแต่เจ็ดเหรียญอาจจะเป็นไพ่ของการที่คุณดีเกินไปจนเขาเห็นจนเขาเห็นแล้วว่าคุณดีอ่ะเขาคิดว่าเขาสามารถกลับมารักษาเขาคิดว่าเขาสามารถกลับมาได้ ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยนะครับยังคิดถึงที่ผ่านๆมายังคิดถึงสิ่งดีที่ผ่านๆมาด้วยกันยังนึกถึงสิ่งดีของคุณอยู่แต่คิดว่ากลับมาปลูกใหม่ได้กลับมารดน้ำต้นไม้ได้แต่ไพ่เจ็ดดาบ นะครับแล้วก็ไพ่เดทเข้ามา อย่าพยายามรดน้ำที่ต้นไม้ที่มันตายไปแล้วเช่นชาวราศีเมษหลายท่านถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บเจียนตายหรือว่าเราถูกใครสักคนหนึ่งทิ้งแล้วเราเหมือนกับบอกให้เขากลับมาส่งคำคิดทุกอย่างส่งทุกอย่างไปแชร์คลิปนี้ไปและเขาไม่กลับมาเนี่ยปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายหรือเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะที่เหมือนกับคุณจะไม่พยายามรดน้ำต้นไม้ที่มันตายไปแล้วอะนะครับเพราะเขาอาจจะเหมือนกับคนคนที่ไม่อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมเอาตัวรอดไปเลือกสิ่งดีที่สุดให้กับเขาคุณเองก็มีไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามาครับ ก็เลยตอบว่าเราเองต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเช่นกันเพราะคุณก็ดีพอไม่ใช่คุณเลวเกินไปแต่คุณเป็นคนคนหนึ่งที่รักและก็ดีเกินดีพอสำหรับใครสักคนหนึ่งที่เขารักและเห็นคุณค่าและรักษาคุณจริงๆเพราะคนที่เขารักคุณเนี่ยเขาจะกลับมารักษาคุณจะกลับมาหาคุณในวันที่คุณเนี่ยยังมีคุณค่ายังเห็นคุณค่าความรักของกันและกันอยู่ยังกลับมารักษาได้อยู่ไม่ใช่กลับมาตอนที่เขาเนี่ย มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมทำนายเลยนะที่มีปัญหาชาวราศีเมษไปเนี่ยขึ้นมาว่าพระราชาถือไม้เท้าหรือ King of Wands ค่อนข้างจะคิดถึงตัวเองเห็นแก่ตัวเลือกเอาสิ่งที่ตัวเองต้องการพอเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเจอสิ่งที่ตัวเองรักมากกว่าก็ไปเลือกสิ่งเหล่านั้นแต่ไพ่ King of Wands ใบนี้หมายความว่าอย่าลืมนะเขายังถือดอกไม้ของคุณอยู่ดอกไม้ของเรายังถือหัวใจยังถือความรักยังถือสิ่งดีของเราแล้วกันเนี่ยไปด้วยยังคิดถึงคุณอยู่นั่นแหละยังต้องการคุณอยู่ยังกักคุณไว้อยู่ ซึ่ง King of Wands ใบนี้ขอตอบด้วยว่าเขาคิดว่าเขาสามารถกลับมารักษาคุณได้ผมทำนายให้ครับและคนคนนี้ทำนายตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเมษายนไม่เกินนี้หรอกคนคนนั้นของคุณหรือคนที่เขาทำร้ายคุณไว้เนี่ยจะเจ็บปวดจะเจอปัญหา นะครับเพราะเขาเองเนี่ยไปเลือกสิ่งที่เป็นเงินทองไปเลือกสิ่งอื่นที่มันหลงผิดอาจจะเป็นการเป็นไพ่เจ็ดดาบอย่าลืมว่าเขาไปหลงผิด นะครับไปทำร้ายคุณได้ก็ทำร้ายคนอื่นได้เช่นกันไปเลือกเงินทองมากกว่าไปเลือกคนอื่นที่ดีกว่าคุณเขาคิดแบบนั้นแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าเขาคิดเพื่อตัวเองเท่านั้นแหละเขาเห็นแก่ตัวเขาคิดถึงความต้องการของตัวเองเป็นหลักโดยที่ไม่ถึงใจจิตใจคุณเลยไม่ถึงความเจ็บปวดเสียใจของคุณเลยจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไปเจ็บมาแล้ว หนึ่งดาบ ไปเสียใจมาแล้วคุณกำลังจะหลุดพ้นจากเขาแล้วเขาเพิ่งกลับมาคิดได้ว่าคุณคือความรักของเขาที่เขาไม่ควรทำร้ายคุณน่ะ ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมษท่านมีไพ่ Knight of Cups เข้ามาครับกลับมาในวันที่เขาไม่เหลืออะไรกลับมาเพราะไปไม่รอดกลับมารักษาคุณเนี่ยโดยตอนที่คุณเนี่ยจะเสียใจร้องไห้ไปไกลแล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดใครเสียใจร้องไห้ไปไกลแล้วเขายังกลับมาแก้ไขกลับมาทำดีกลับมารักษาเป็นฟ้าสว่างได้กลับมาตาสว่างได้เนี่ยนะครับก็ให้โอกาสกันดูก็ลองเปรียบเทียบก็ลองดูใจกันดูอย่าไปคิดถึงสิ่งที่มันเป็นปัญหาให้ลืมสิ่งที่มันผ่านมาซะและโอกาสสุดท้ายแล้วนะที่จะรักษากันนั่นเองระหว่างคุณสองคนอาจจะเป็นการส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้ส่งสัญญาณให้กับเขาให้เขาได้ฟังก็ได้นะครับหรือการสวดมนต์อ้อนวอนการภาวนาให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเห็นคุณค่าหรือคิดได้ตาสว่างอย่าไปหลงผิดอย่าไปเลือกสิ่งอื่นที่มัน มากกว่าเงินทองมากกว่านะครับหรือคนอื่นที่หน้าตาดีกว่าอะไรมากกว่าแต่เกิดเลือกคนที่ดีพอพอดีเนี่ยผมคิดว่าคุณเนี่ย หนึ่งเหรียญเข้ามาครับ มากกว่าความรักก็ชีวิตของชาวราศีเมษแหละเพราะคุณมีหนึ่งล้านคุณมีร้อยล้านคุณมีพันล้านคุณก็ให้เขาหมดหน้าตักนั่นแหละฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของความรักความดีงามหัวใจคุณค่าของกันและกันมากกว่า Eight of Pentacles ครับ ทำนายชาวราศีเมษในช่วงเดือนมกราคมเลยว่าคุณมีคุณค่ามากพอคุณมีสิ่งดีมากพอนะครับคุณมีคุณค่ามีผลประโยชน์ มีเท่าไหร่คุณก็มี รอบๆตัวคุณน่ะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณดีแค่ไหนคุณเองก็น่าจะรู้ตัวเองดีฉันหนึ่งเหรียญขอตอบแบบนี้กันว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษไม่ว่าจะเป็นโชคลาภการเงินชื่อเสียงหน้าตานะครับคุณดีพอที่ใครหลายๆคนรักคุณแล้วก็เมตตาคุณด้วยซ้ำแล้วคุณก็รู้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าเงินทองมากกว่าสิ่งอื่นมากกว่าสิ่งภายนอกมากกว่าเรื่องอื่น นะครับแต่เขาอะนะครับจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันแค่ไหนจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยมีคุณค่าสิ่งดีต่อกันตั้งมากมายอะมันเป็นสิ่งเหล่านั้นที่คุณเคยรักแล้วก็ดูแลและรักษากันอยู่ ฉันหนึ่งเหรียญขอทำนายแบบนี้เลยว่าชาวราศีเมษเนี่ย สิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้ยังไงก็ส่งผลตอบแทนส่งผลดีต่อตัวคุณแน่นอนคุณจะมีชื่อเสียงมีเงินทองมีโชคลาภนะครับในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเมษายนนะครับคุณอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีคนรักที่เข้ามาเห็นคุณค่าคุณ นะครับกลายเป็นเหรียญทองกลายเป็นสิ่งที่มีรางวัลกลายเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงมีผลประโยชน์มีอะไรที่มันเกิดขึ้นดีๆแก่เกิดขึ้นแก่คุณการหลุดพ้นไปเจอสิ่งที่ดีกว่าแต่คนรักที่เลิกลาไปเนี่ยก็จะกลับมาเห็นคุณค่าคุณแต่อาจจะเป็นการที่มันเกิดกับเสียคุณไปแล้วแต่กลับมาเสียดายเป็นหนึ่งเหรียญกลับมารักษาอย่างที่ผมพูดไปครับแต่เขาไม่ใช่หมอนะ อย่าพยายามกลับมารักษาในวันที่มันสายเกินไปอย่ากลับมารักษาตอนที่มันไม่หลงเหลืออะไรแล้วอะเพราะชาวราศีเมษจะไปเจอความรักที่ดีมีความสุขเจอสิ่งดีในชีวิตของคุณแล้วในช่วงนี้ก็ได้ นะครับอาจจะอยู่ด้วยตัวของเราเองอาจจะมีคุณค่ากับตัวเราเองเช่นอยู่กับธรรมชาติปล่อยไปตามเวรตามกรรมสุดท้ายตัวเองก็จะเจอสิ่งดีที่เหมาะสมกับตัวคุณเองมีคุณค่า มีมีคุณค่ามีคนรักมีครอบครัวนะครับมีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือดูแลรอคอยคุณอยู่ผมทำนายให้แบบนี้เลยนะแต่คนที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ย เขามักจะทำอะไรตามอารมณ์แหละแต่สุดท้ายก็จะคิดได้นะครับผมขอทำนายแบบนี้ว่าเขาถือดอกไม้คุณไปอยู่ถือความรักเอาสิ่งดีที่คุณให้กับเขาไปเนี่ยเอาไปด้วย ไพ่ใบสุดท้ายครับ Four of Swords อย่าพยายามรดน้ำต้นไม้ที่ตายแล้วก็อย่าขอจะย้ำคำนี้ว่าบทสรุปความรักของชาวราศีเมษเนี่ยอย่าพยายามไปยุ่งกับปัญหาที่เราไม่ใช่ของเราอะอย่าทำร้ายตัวเองอย่าไปคิดว่าต้องแก้ไขเพราะปัญหาตรงนี้อย่าให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยพักกายพักใจนะคุณเจ็บมาเยอะแล้วคุณร้องไห้มาเยอะก็มีคุณผิดหวังเสียใจมาเยอะก็มีคุณเหนื่อยมาเยอะก็มีนะครับที่ผ่านมาก็เหมือนกับให้เรานั่งสมาธิให้เราปล่อยวางให้เราคิดว่าทุกอย่างมันผ่านไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปด้วยดีผมขอทำนายให้แบบนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจกับชาวราศีเมษด้วยคุณจะเจอความรักที่มันไม่ต้องเหนื่อยถ้าเกิดนี่คือความรักที่มันดีของคุณผมทำนายว่าคุณจะเจอแบบนั้นเลยนะแล้วสุดท้ายมันต้องจบลงได้ดีครับทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีเหมือนที่ผมพิมพ์ไปบอกหลายๆคนว่าขอให้ผ่านไปด้วยดีนะประมาณนั้นขอให้เจอสิ่งดีๆสมหวังทุกอย่างผมก็พิมพ์ไปแบบบอกทุกคนทั้งทาง TikTok ทั้งทาง YouTube ด้วยนะครับ ชั้นไพ่ Oracle นะครับไปสุดท้ายครับแนะนำชาวราศีเมษท่านเลยว่า use your time well พยายามทำทุกอย่างพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุด พยายามทำเวลาทุกเวลาที่เรามีอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดยังติดต่อคนรักหรือส่งสัญญาณอะไรไปเขาได้หรือเตือนสติได้เนี่ยก็ใช้เวลาให้เต็มที่ไปเลยกับสิ่งที่เรามีอยู่เวลาที่หลงเหลืออยู่ของกันและกัน จงสร้างความทรงจำดีๆจงสร้างความรู้สึกดีๆให้แก่กันดีกว่านะครับดีกว่าไปนั่งทำร้ายกันดีกว่าไปนั่งโกรธแค้นกันดีกว่าไปนั่งทำให้เจ็บปวดเสียใจนะครับทำให้เต็มที่ไปเลยเพราะสุดท้ายพอคุณออกมาแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ามากกว่าความรักเนี่ยก็ชีวิตของคุณแล้วอะคุณรักเขามากกว่าชีวิตของตัวเองด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดเขาไปเลือกเงินทองไปเลือกสิ่งภายนอกมากกว่าไปตีราคาความรักของเราเนี่ยเท่าไหร่มันก็คงไม่พอหรอกแต่ถ้าเกิดเราตีราคาความรักที่หัวใจเนี่ยผมคิดว่าคุณชาวราศีเมษท่านหัวใจของคุณมีค่าดั่งทอง หนึ่งเหรียญมีค่ามากกว่าเงินทองด้วยซ้ำนะครับก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ